ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาพัฒนามสธเพชรบุรีนะครับ พร้อมกับมีอีกส่วนหนึ่งก็คือทุนการศึกษานะครับ
จะรีจะให้นักเรียนรับเลย
ครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ โอกาสนี้ท่านผู้อำนวยการศูนย์วิทยาพัฒนามสธเพชรบุรีนะครับรองศาสตราจารย์ดรบุญยิ่ง สนิทรังสีนะครับท่านก็จะต้อง ไปทำภารกิจต่อนะครับก็จะถือโอกาสนี้กล่าวลากับพวกหมู่คณะที่มาออกค่ายครั้งนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณหัวหน้างานส่งเสริมและบริการการศึกษาศูนย์มสธนะคะท่านผู้อำนวยการ แล้วก็ท่านประธานชมรมบัณฑิตมหาบัณฑิตชมรมนักศึกษาทุกท่านนะคะตั้งแต่ภาคเหนือจรดจนนราธิวาสนะคะโดยเฉพาะในส่วนที่ศูนย์รับผิดชอบให้บริการอยู่นะคะวันนี้พอเห็นภาพแล้วรู้สึกประทับใจมากเลยนะคะทุกคนทำกิจกรรมหลากหลายในในช่วงเวลายังไม่ถึงวันนะคะตั้งแต่ในส่วนของการปั้นดิน แล้วก็การก่อดินการฉาบดินต่างๆนะคะแล้วก็มีกิจกรรมแข่งวอลเลย์บอล ฟุตบอลนะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าในส่วนของท่านผู้อำนวยการและก็ประธานชมรมของเราก็ลงด้วยนะคะร่วมกับในส่วนของชุมชนนะคะเราก็ทราบว่าคืนนี้จะมีกิจกรรมอีกมากมายเห็นความร่วมมือแล้วก็เห็นการหัวเราะของเด็กนะคะซึ่งมองเห็นได้สะท้อนถึงว่าโรงเรียนนี้ก็ได้ ดูแล แล้วก็ ลักษณะคล้ายกับเป็นเป็นคนไทยสมัยก่อนนะคะทั้งติยามัญญาตของเด็กๆเนี่ยก็เห็นแล้วได้ได้รับการสอนไม่ใช่สอนเฉพาะเนื้อหาวิชาแต่สอนความเป็นคนนะคะเราก็เห็นภาพแล้วก็เกิดความประทับใจตั้งแต่ในระดับของผู้บริหารแล้วก็นักศึกษาของเราบัณฑิตของเรามหาบัณฑิตของเรากับนักเรียนตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้ในโอกาสต่อไปนะคะก็ขอให้นักศึกษาทุกคนนะคะวันนี้เราก็มีทางวัดมาด้วยก็พรที่หลวงพ่อให้เมื่อเช้านะคะก็จะขอให้ เสริมต่อไปที่ท่านให้มาขอให้ทุกท่านเนี่ยที่เรียนอยู่ก็ขอให้เรียนประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นบัณฑิตของมสธอีกครั้งหนึ่งตามความสมปรารถนานะคะขอทุกคนและขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการด้วยค่ะ
กับเรียนท่านผู้อำนวยการครับยังเหนื่อยอยู่เลยครับ ต้องขอบคุณทางมสธ ซึ่งมีท่านผู้อำนวยการ ศูนย์วิทยาพัฒนาของ สุโขมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเพชรบุรี และแม่งานใหญ่โดยเฉพาะ ทาง ประธานชมรมนะครับที่ตรงผมเรียกพี่นะครับแล้วก็ทางแม่งานนะครับ ทุกฝ่ายมสธจากหลายๆจังหวัดทั่วประเทศ พอได้มีโอกาสได้ร่วม ทักษะด้วย ได้มีโอกาสได้คุยกันเพิ่งจะรู้ว่า มสธมีดีเหมือนกันนะผมมีโอกาสผมดีใจ ในตัวของผมเองผมมีความรู้สึกว่าถ้าคนเราทุกคน เรียนไปตลอดชีวิตไม่ว่าจะเป็นวิชาหนึ่งวิชาใดในสาขาใดก็ได้สาขานั้นเป็นสิ่งที่จะอยู่กับตัวเราเราจะเป็นคนที่มีความรู้เราพลาดตรงที่ว่าเราอ่านหนังสือน้อยประเทศไทยจะเป็นคนที่อ่านหนังสือน้อยมาก ในส่วนของมสธมากระตุ้นตรงนี้นอกจากกศน มสธก็ดูเหมือนว่า ด้อยไปแต่ขณะนี้มสธก้าวไปไกลแล้วทั่วประเทศขณะนี้มีกิจกรรมในตรงนี้และเป็นกิจกรรมที่จะเบิกบานนะครับโดยเฉพาะเพื่อหนึ่งบาทเพื่อน้องขณะนี้กระจายไปทั่วทั่วทั่วประเทศของมสธ ก็เป็นดีใจอย่างมากในความรู้สึกของผู้อำนวยการในฐานะของเรียนบ้านยาน้ำกระเขือ ปลื้มใจแทนนักเรียน น้อง ที่ได้พบพี่ดีอย่างนี้พี่มีจิตอาสาอย่างนี้หนึ่งในแปดคุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่สปทต้องการ คือจิตอาสานะครับ
มีข่าวดีนะครับพอดีมีผู้มีจิตศรัทธาเพิ่มนะครับก็จะมอบทุนการศึกษาให้ ในนามส่วนตัวและก็ในนามของสมุทรสาครด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรียนเชิญคุณบุ๋มครับแล้วเรียนเชิญผู้ในการรับมอบทุนครับ ไม่เป็นไรเรา